เพื่อนๆ
มาจอลงก่อน
เราเห็นหรือเปล่า
เห็นสิ
รอกันก่อนสิดาดาจะรีบมามีจังไหน
เอ้ย
มาสวัสดีทางนี้
เออ
เอ้
เห็นไหมปุ๊
ย
มันคนละอันเลยมันต้อง ขึ้นไปผูก
เอาปุ๊
ขึ้นไปทางเทิงผูก
ปุ๊มา
เออตรงต้นไม้แหละเออนั่นแหละ
เพื่อนเพื่อนนี่เพื่อนมาสวัสดีทางนี้เพื่อน
ขึ้นไป
ไหน
ไปที่บ้านเรามาอยู่นี่ก็ได้ ถ้าเขาจะปลูกริมนี้นะ
ใช่
อืม ทางนี้
สวัสดีค่ะ
ทางนี้
ทางนี้ก็ได้ทางนี้
ยังไม่เปิดยังไม่เปิดกล้องไม่หวัดดียังไม่ไปพร้อมกัน
ขึ้นไป ไหน
ทางนี้ทางนี้อุ้ย
เปิดดู
เออ
ยอดออกขึ้นแล้วนี่ อุ้ย
เฮ้ยต่อยอดแล้ว
อุ้ย
เออเห็นไหม
มะม่วง
ยอดมะม่วงขึ้นแล้วเฮ้ยเด็ดใบมันออกบ้างเถอะ
อื ม
ให้มันหายใจบ้างเขาบอกให้มันเด็ดออกเอาจะไม่ได้ดู
ไป ลุย
YouTube หรอ ยูทูบเขาบอกว่าถ้าใบมันมันเยอะก็ให้มันหายใจแล้วมันจะขึ้นใหม่
นี่อย่างสองคู่หูนี่
เห็นไหมของข่อยหนูเด็ดจนมันยอด อ่ะปุ๊มา
โอ้นี่อวบด้วย
เอ้าเสียมล่ะ
อุ้ยสวยมากเลยแบบน่าน่ากินเนาะ
เออเออ
อืม
ไม่ได้เอาอุปกรณ์
แอปเปิ้ล
ไม่เกี่ยวเสมอเออ
เขาจะไม่โกง
เหรอ
แล้วพูด
เฮ้ย
ม่วงม่วง
อุ้ยแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
อุ้ย อุ้ยอร่อย
เอ้าเขาจะอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยไม่ได้
นะ
เอฟ ซี
นะ
เอฟซีรอผู้เดียว
ทุลักทุเลมากเลย
เพราะว่าน้ำหนักเกินพี่น้อง
กว่าจะมาก็ทุลักทุเลเลย
เฮ้ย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 อ้าวหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วตอนนี้เลย
ปิดปิด
สองสาม
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แอนแฟมิลี่
อ่า
แม่ดา
ท้ายบ้านก่อ่น
แม ดาแฟมิลี่
โอ้หมิวน้องแม่แม่น้องหมิว
อ่าวันนี้ภารกิจ
เออ
หวานหวาน
ฮะ
เจี๊ยบ
อ่ะ
หวานเจี๊ยบเหรอ
เออ
ไม่ใช่ฟันจะหลุดเหรอ ค่อยกลัวแค่จะหลุด
ฟันเจ้าจะห่างกว่าเดิมนะ
อ่ะ
ทันแล้วล่ะ
วันนี้ภารกิจปลูก
อ้าย
อ้อยนะ
แถวนี้เลย
ก็บอกฝาก เอฟ ซี ด้วยนะคะถ้าท่านใด
อ่ะ ดูคลิปอย่างน้อย
ห้า
ห้านาท
ห้า
นาท
ทำมือด้วย
นาที
ี
ดูคีลิปอย่างน้อย
หกนาท
เออ
สิบ
ี
ว่านะ
นาที เอาให้ค่อยขยับไป
อย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในช่องพวกเราด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากลุย
เอาลุย
ใครที่กล้ามใหญ่ขุดเลย
ไปไปทางไหน
นี่ไง
ค่อยจะขนให้
นี่ไงแม่ทัพนำไม่ใช่เรา
ค่อยอุตส่าห์ตัดกองฟองไว้ให้แล้วว่า
ต่ำขนาดนั้นเลยเหรอไม่ได้คันนี้เหรอ
เออ เออเอาชั้นสองหน่อย ชั้นแรกมันติดจอไป
เออแค่นั้นแหละเอออย่างนั้นแหละได้งาน
เอาแค่นั้นแหละ
เออ
ได้ความ
เอ๊ะจะไรบัดนี้
แล้วก็เราก็มาเต็มเลย
คอยจะโยนมาโยนมาเลยเหรอ
เออโยนมา
ยังไงมันก็เป็น
มันใครมา
อ้อยน่ะ เฮ้ย
ดีไหมวะ
พี่ใหญ่มาจะพาไปไหนอีกแล้ว
คิดว่า คิดว่าผู้บ่าว
หาอะไรใส่วะ
โอ้ต้นมะละกอเขายังมีชีวิตอยู่
โอ้
ไปเด้อ
โอ
ไม่น่าเชื่อ้เลย
โยนเด้อขอ
เอาอย่างนั้นเลย
ปุ๊มาทางนี้ปุ๊โยนมานี่
โยน
โอ
เลยปุ๊
้
คอยจะโยน
มานี่เลยเออ มา
โอ้ยยันติดหน้าผาก
ตาด้าทำยังไง
นอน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 
เราไม่เคยปลูกอ้อย
นอนลง
แบบนี้
นอนลงอย่างนี้เลยบอก
นอน
นอน
นอนเลย นอนหลับสลับกับสนิท
นอน มาแล้วพี่ใหญ่
อ้าวมะละกอเราออกราก
เอา
โอ้
โอ้ยไหว้มันก่อน
แบบนี้
โอ้โหอาฮ่ากันเลย
เออเออเออ
เดี๋ยวปลูกอันเดียวบอกหรือปลูกยังไง
โอ้
เนี่ยชอบแบบเนี้ย
ฮะปลูกสองบอก โอ้โห เอฟ ซี เกิดมาไม่เคยปลูกอ้อยเลย
โอ้ย
เอฟ ซี
เดี๋ยวเดี๋ยวปลูกมะละกอเข้ากันเด้อดูดีๆมันก็ออกรากเห็นไหมบ้านบ้าน
อะไรไม่เคยก็หัดให้มันเคย
เอออะไรไม่อี
เออเห็นไหม
ปลูกต้นละต้นต้นละอันไม่ใช่
อย่าไป
อะไรก็
บอก
โอ้
เป็นไปได
คิดมาก เออ
้
ยคุย
เขาไม่ใช่ปลูกแบบนั้น
คุยอะ
ปลูกนอนนอนว่ะ
บอกกันนอนให้นอนให้ดูน่ะ
นอนนอนขุดนอน
นอน
ดูน่ะน่ะนอนน่ะน่ะ
นอน
นอนเลยไม่ใช่ถูกตั้งแบบนั้นเดี๋ยวลุงมาเขาก็ถอด
นอนนี่บอก
เออ
ออกหมดอะ
นี่บอก
เออ
ไม่ใช่
นั่นแหละแบบนั้นแหละถูกแล้ว
ขุด
เอา
ใช่เหรอ
ถูกไหมถูกไหมนี่
ใช่ ถูกแล้วนอนอย่างนั้นแหละ
นอน
ไปไปทำให้ดูอย่าให้ลงมือนะ
พี่ ดูนะไม่เคยปลูกอ้อย
ให้เขาคนขุดขุดเนื้อขุดไปขุดให้มันยาวไปสุดท่อนน่ะ
อย่าให้ลงมือนะ
เอาลงเลยไปอีกให้โผล่ปลายนิดเดียว
นะนะถูกไหมเพื่อน
อ๋อเอาเอาขุดให้มันยาวๆหน่อย
เอ ออย่างว่าแหละชาวเขามาปลูกอ้อยมันก็ไม่ได้
อืม
อย่างนั้นน่ะ
เอา เอางั้นงั้นเพื่อนต้อง
อ๋อ
แม่ดาเป็นชาวเขา
ขุดใหม่นะเพื่อนนะ
นี่อย่างนี้
เออ
ระวัง
ปลูกอ้อยเขามันปลูกอ้อยไม่ได้
โอ้โห
จะหวานหรือไม่หวานก็อยู่ที่คนปลูกนะ
มาอยู่ที่คนขุด
ขนาดนั้นเชียว ระวังระวัง
ปุ๊บเกี่ยวปะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
เขาไม่สับยาวขนาดนี้หรอก
นั่น เอาเท่านี้แหละ
สับแล้วจะได้เสร็จเร็วๆเอ้า พูดอะยาวเป็นศอกอะมันสับแค่นี้นี่แค่
ไปเลยพ่อ
อ้อยปลูกยังไงก็ขึ้น
นี้นี่นี่นี่
เอออ้อยปลูกยังไงก็ขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้นเอาจอบ
เอาอีกไหม
อ้อยปลูกยังไงมันถึงจะหวาน
โอ้ดูกล้องเลยปุ๊ปุ๊ดูกล้องมาเลย
ได้ได้ได้
ดูให้ดูให้หมดทุกกล้องเด้อ
เออให้
เออ
ไม่ให้เห็นทุกคนเด้อ
เห็นอยู่หรอก โอ้โหโอ้โหใครมา
เออ
เอาให้เอาให้เห็นคนขุดนั่นเลยเด้อ
เออ
โอเค
อ่ะนี่มาแล้วช่องใหญ่แล้วพี่น้อง
เออขุดแบบนั้นแหละเออยาวๆหน่อยเออ
ถ้าพี่ใหญ่ไม่มานะปลูกไม่ถูกวิธีแน่ๆเลย
นั่นแหละมันกลัวปลูกไม่ปลูก
ให้มันหายใจหน่อยใช่ไหม
กบให้มันเหลือ
ฮะกบให้มันเหลือบอก
อย่าให้มันเหลือ
เอาจริงบอก
ลึกไหม
เออพอแล้วพอแล้วแค่นั้นแหละ
จริงเจ้า มันลึกนะเหมือนขึ้นยากนะ
ไม่ให้มันหายใจเลยบอกเหลือ
นี่นะเดี๋ยวมัน
เหลือ
เป็นไรเดี๋ยวมันขึ้นนั่นแหละพออยู่นั่นมันแตกงอขึ้นมาเลยนั่นแหละโผล่ไปปลายนิดก็ได้ไม่
เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมา
อืม
เป็นไรแค่นั้นก็พอ
เออฟังไปของฟัง
อ๋อตอนเดียว
ไม่ชอบใส่
ใช่
ใส่ไปท่อนนึงมันตายท่อนนึงมันอยู่
หัวหน้าทีม
โอ้ยไม่ตายง่ายๆหรอก
นะ
ไม่
พอเยอะ
พี่
ก็โกงจากที
เขาบอกว่าอย่าขาดคู่
เออ
โอ้
โอ้
โห
เกิดชาติหน้าชาติใดให้มีคู่
เห็นไหมเห็นตามันไหม
อุ้ยตานี่สวยเนาะ
ถูกแล้วถูกแล้วเออแล้ว
เออตานี่สวยเนาะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้
นอนลงอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
เออนอนอย่างเงี้ย
นอนนอนอย่างนี้แหละถูกต้องแล้ว
ไม่น่าล่ะเราไม่เคยปลูกเราไม่รู้
เพราะเจ้าอ้อยเขาปลูกอย่างนี้แหละเขาเขารถไถเสร็จเขา
ถามคนทำแผนกัน
เออป่าอ้อยนะ
เออเอา
เออ
อ้อยทั้งนั้น
เคยทำสวนอ้อยไหม
ไม่ใช่แค่มีไม่ใช่แค่บ่อน้ำมันนะ
เคยทำสวนอ้อยไหม
เออ ฮะ
เคยทำสวนอ้อยไหม
เออไปตัดด้วยมัดละสิบบาท
นี่ไม่เคยทำสวนอ้อยนะเคยทำแต่สวนมัน
มัดละสิบบาท
ต่อไป ต่อไปก็พอหน่ออ้อยออกหน่องามๆแล้วก็ดาด้าก็จะเดินบ่อย
แกงก็ไป แกงหน่อย
เอ๊ะน้อย
เรือ
แกงเหมือนดอกไม้
แกงได้เหรอ
ได้แข่งได้
ห้าไปก็
มันก็ยังเหลือหลายอยู่
มันจะไม่หมด
แล้วก็ถูกไป ชั้นที่หนึ่งแล้วก็ชั้นที่สอง
สองสั้นบอก
อยู่ชนะเหรอ
เอ้ามันไม่มีที่ขุด
ยังไม่หมดอีกแล้วพี่ มีเยอะจังนะ
ถ้ามันไม่หมดก็ใส่มือที่สามเข้าไป
มันจะได้เป็นกอใหญ่เนอะ เนอะ
เดี๋ยวทีไม่อีกทีไม่อีก
ได้มันจะได้เป็นมือที่สามเนี่ย
ความหมายอะไร
เห็นไหม โอ้โห
เห็นซูมให้อยู่
บอกโอเค
จะอยู่ไหมเนี่ยมันร้อนขนาดนี้
กลัวแต่มัน
อ่ะมือที่สาม
นั่นก็เอาสอง
เดี๋ยวฝนตกเนี่ยเดี๋ยวฝนก็มานะพายุมา ต้องมีฝนถล่มแล้ว
ไปนะ ประมาณนี้
ก็แถวที่
เดี๋ยวเขาใส่เลย ไม่ได้กอใหญ่เลยของมาโอ้ยกอใหญ่เลย
เป็นกอเลยใช่ไหม กันกันดินทรุดด้วยเนาะ
นี่ก็เป็นมันดำ
มันอะไรมันดำในมันเลือดเหรอ
ค่ะ ดำมันม่วงอะไร
ม่วงที่เหมือนบ้านแม่
ที่แม่ แม่คำน้อยน้อยหรอก
ทีนี้โบราณไม่ค่อยเจ้าเอาผสมมา
แม่คำน้อยให้มานั่นแหละ
ใช่ไหม
เออที่ที่ลูกบอกว่าเอาไปปลูกก็ได้อุ้ยกว่าจะลงหลุมได้ก็นานหลายรอบเหมือนกันนะ
อันนี้ต้องมาจอบมาคุยเลยงั้นจะใช้มือที่สาม
เอาละเอาละ
ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว
ไปจะหมด
ใกล้จะหมดแล้ว
โอ้ ใครเอาหอยมาตากแห้ง ยังอยู่บ่ปุ๊ยังอยู่บ่
อยู่
โอ้ thank you
ซูมไปแล้ว
แสดงว่าเป็นตะเพงเลย
ที่ว่าจะ
อืม
นาที่ข้าวเยอะเห็นคนลุกยังอยู่ ดี
โอ้ใส่ปุ๋ยใหม่เลยนี่ โอ้ข้าวเขียวมากเลย
ยังไม่ถึงอาทิตย์เนาะแล้วจะใส่กันวันไหนเนาะแล้วก็
เหมือนข้าวหอมใหม่เลย
ข้าวอะไรอ่ะ
จะใส่กันวันไหน
ข้าวอะไรล่ะนะ
ข้าวอะไร
ข้าวอะไรคะ
กขหกเหรอ
ก็อะไรเลย
ของของ
ไม่ใช่ข้าวหอมมะลิ
ก็อะไร
เขาทำข้าวเจ้าเหรอ
ข้าวเจ้า
อืม
ข้าวหอมมะลิ
เดี๋ยวช่วยขนม
อ๋อไปแจกเรา
เดี๋ยวเรา
เออเอาใจยูทูบ
นี่อะไรยังไม่ได้ทับไม่ข้าวยังไม่สุกแล้วได้อะไรคนหนึ่งส่ง
ลุงไปกินข้าวที่ไหนวันหนึงก็กินครั้งเดียว
กินแต่กาแฟ
เออเราเรากินสามหนสามเวลาหนึ่ง
อืม ใกล้จะหมดแล้วนะข้าวลุง ของใครยังไม่หมดบ้าง
ขอข้าวทอดเส้นเดียว
ไม่หมดเลย หมดได้ไงไม่ได้ไม่ได้อยู่
อันนี้กินกินตลอดเลย เพิ่งมาเดือนนี้แหละกินข้าวลุกที่สุด
วัดลงจะนานนะเพราะว่าไม่ค่อยได้
ปกติจะขนมจีนเส้น
ไม่ค่อยได้ทำ ตัวอะไรนะส่วนมากก็จะกินข้าวนอกบ้าน
เดือนนี้ยังไม่ได้กินไป
จะเข้าไหนบ้าง
เหรอ
นอกบ้านเลย
ไปนอกบ้านเลย
กินแล้วไป
แต่ว่าไม่ได้อยู่ไปนอกนู้นไปปทุมก็จะจะที่ยี่สิบวันแล้ว
ก็นั่นแหละที่บอกว่าไปกินข้าวนอกบ้านนะไม่ค่อยได้อยู่ไง
ไม่เห็นพี่นวัดพาเพื่อนๆไปกินอะไรที่ไหนนะน้องๆ กินอะไรบุฟเฟ่บุฟเฟ่อะไรน่ะที่จ่าเอ็มบอกว่าอู้ของหวานก็มีอันนั้นก็มีอันนี้ก็มี
มีด้วยเหรอ
โอ้ที่โพพิสัยที่เราไปทำงานไง
เออ
อ๋อ
เราเราไม่ได้ไปแล้วดาด้า
ใครจะไปไหมล่ะใครไปก็จะเลี้ยง
เออ
บทพิสัยแล้วนะ
ดาด้าบอกว่าถ้าดาด้าไปดาด้าจะกินให้หมดเลย
เอาให้กินให้เต็มที่กินให้พุงกลางเลยหกสิบเก้าบาท
อืม นั่นแหละ ไปดูเขากินมาแล้วดาด้าเราสองคน
มันต้องหันหันคนละข้าง
หมดแล้วข้าง
อ่ะอ่ะ
หมดแล้วยังคะ
ที่เหลือต่อเดียวเนี่ย
ตอนนี้นิดนึง
เก็บอุปกรณ์มาเลย
ใกล้สำเร็จแล้วค่ะเอฟ ซี ใกล้สำเร็จแล้ว
โอ้
มาทันพอดีเลยเรา
ภาระ
ค่ะ
ภารกิจนี้
อันนี้พี่ใหญ่จะไปไหนพี่ใหญ่
ร่วมด้วยช่วยกัน
มานี่แหละครับ
โอ้ย
เราจะไป
โอ้ยเมื่อวานก็ถ่ายได้เรื่องอยู่เลย
เลอ
วันนี้วันนี้คลิปปังอีกแล้วนี่เอฟ
อืม วันนี้ก็ขอให้เยอะๆขอให้ปังๆ
ซีครับมาช่วยกันทำให้คลิปนี้ปังหน่อยนะ
จ้าจ้าจ้าปังมากเลย
เลยไม่ได้ตรงนี้เลย ตรงนั้นเลย
เอาเสียมมาด้วย
ที่น้ำมะม่วงคอย
พี่ใหญ่ถ้าถ้าพี่ใหญ่ปลูกอันนี้พี่ใหญ่ปังเลย
ไปในบ้านเอาเสียมมาด้วยเสียม
ไม่เป็นไรหรอก
เอาตรงนี้ไหม
ให้ให้
ตรงนี้เหรอ
เอาตรงนี้ไหม
แม่ดาไปเลย
เออแล้วแต่
ไม่ได้
แม่ดาแม่ดาตรงไหนอีกอะ
ฮะ ตรงนี้ตรงนี้
เอาตรงนี้นะจะเข้ามาอย่างมันแตกเกาะแตกกอตรงนั้นเลย
นี่ตรงนี้บอก
ตรงข้างกันอ่ะ
เข้าเข้าสีขามด้วยแต่เข้า
ว่านี่นี่
มันข้างต้นกล้วยเขาบอกเขาข้างต้นมะม่วง
ทางขาม ทางขามมันทีอันนั้นมันทีอันงำทางขามเขาเด้
อ๋อ
เอามามามาตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
กำลังกำลังจับเข็มทิศอยู่ครับว่าจะลงตรงไหนดี
เอาเสียมมา
อืม
จะลงตรงไหนดี
ส่วนตรงนี้
อันนี้ก็ใกล้กันแล้วนี่อันนี้อ่ะ
เอานะครับก่อนจะจบต้นนี้ผมขอจบคลิปที่นี้ก่อนนะครับ
อ่ะเร็วพวกเรา
มันหลงมันหลง
โอ้
ผมเข้าใจมันหงำหงำภาษา
มันหงำงำ อืม
บ้านภาษา
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
อีบอีบ
เอฟซี
ฟังได้
ทุกท่านมากค่ะขอบคุณ
อีบ
แต่แปลยาก
เอฟ ซีทุกท่านมากนะคะ
อีกด้ามอีกด้ามนึงล่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ เอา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 
เร็วแล้ว
อย่ามาอย่ามา
พี่พี่พี่ระวังนะพี่
นี่
โอ้โห
ไปในบ้านเอามา
ฮะพอแล้ว
อันนี้ของใครของผู้บอก
เอามาตรงนั้นแหละเอากลับไปด้วยกันหมดเลย
ไม่อันนี้ไอ้นี่เอาไว้หลังบ้าน
เอา
ของใคร
อันนี้ของย่าชิ
ของใคร เอออันนี้ของใคร
ของแม่ดาสิบสี่แม่ดาสิบสี่
อันนี้ของมะดา อันนี้มา
อืม
แม่ดา
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ